สวัสดีครับอยู่ผมรถตีนดองสายลั่นครับวันนี้ มาแล้วครับกับ พี ซี ร้อยสามสิบ ป่าแต้มครับย้ายมาบ่อมา ขุดสระเก่าครับบ่อเก่าอันนี้เจอลูกรังก่อนครับหน้าดินไม่มีเลยตรงนี้ได้ลูกรังครับไป เดี๋ยวพาชมใกล้ๆครับรถน่าจะวิ่งอยู่สองคันนะไม่รู้เอาไปเทที่ไหนนะครับนะ โอ้ยบ่อ โอ้ยบ่อเก่าตัวนี้ ไปออกตัวไปแล้วครับดับทางโหดๆเลย งานนี้ นะ ขับโดยจ่าแซงครับ เอา สวยแล้ว <laughs> หินคามุกกี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ โอ้ยอยู่ใกล้ไม่ได้เลยเว้ยเฮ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 ้ยยัง โอ้ย ทำไมมันหวาดเสียวจังวะ นู่นครับกับอันนั้นจะเป็นล็อกกี้นายางพัน ไปรอรถ แล้วก็มีฮีโน่หน้ากากเหล็กคันสีม่วงนะครับคันหนึ่งนะไม่รู้ว่าไปเทไหนหรอก ทักทายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอเคครับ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  เข้าใกล้ไม่ได้เลย เดี๋ยวเดินไปหาอาจารย์แซงกัน น่าจะพักกินข้าวแล้วมั้ง ไม่ให้เข้าใกล้ครับ เนาะ ดูดูท่าเจาะเขา เรายังเข้าใกล้ไม่ได้ถ้าเขายังไม่ดับเครื่อง อาจารย์แซงบอกว่าวิ่งสี่คันครับ อันนี้ก็ฮีโน่ล้อน่าจะร้อยเจ็ดห้านะเดี๋ยวถามให้ว่าร้อยเท่าไหร่ร้อยเจ็ดห้าคันนี้ร้อยเจ็ดห้าแน่ <coughs> ตักแต่ลูกลังครับไม่ได้ขยายบ่อเก่าหรอกต้องการลูกลังเอาไปทำทางครับน่าจะอย่างนั้นนะ เดี๋ยวก็วิ่งไกลอยู่เพิ่มควรครับถึงเรียกรถมาตั้งสี่คัน พอรวมช่าง ร้อยเจ็ดห้าคันนี้ ฮีโน่ สีไอ แบบเดียวของตาสันเลยตาแว่นคันที่เขียวอ่ะน่าร้อยเจ็ดห้า ฮีโน่เหมือนกัน นะ ที่ไกลอยู่ครับพอควรแหละ บ่อจานชัยไอ้บ่อ บ่อจานปองหรือบ่อตาชัยนั่นก็ รถสิบล้อไม่ไม่ไม่ได้มาซื้อดินแล้วนะเพราะว่าไม่รู้ทำไมนะ ไม่เห็นออกเลยวันนี้ เรามาดูหกล้อดีกว่าหกล้อจมง่ายครับ แต่ว่าไม่จมนะ เออแปลกเว้ย เดี๋ยวไปดูจานแสง เขาขุดลูกลังว่า ฝีมือไหม นี่ก็บ่อเก่าครับโอ้โห น้ำดำเมี่ยมเลย เอ้ยน้ำดำ ที่ตะไคร่เขียวปีเลย ขุดแต่ลูกรังครับตรงนี้พอเจอ ดินดานก็ไม่เอาครับเจอเอาลูกรังอย่างเดียวไปทำทางมั้ง หินก้อนใหญ่ก็ไม่เอา ไอโคโซพีทีร้อยยี่ก็ยังไม่ได้พาไปดูเลยนะ ก็ขับได้ค่อนข้างที่จะคล่องตัวอยู่แล้วนะ ถือว่าขับได้ดีแล้วแหละ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะเพราะว่า ยืนนานก็ไม่ไหว ลูกรังนี่เขาไม่ขายครับ เจ้าของที่จ้างขุด เจอหินก้อนใหญ่ๆนี่ก็ไม่เอาเออ เพราะว่าก้อนใหญ่มากอย่างเงี้ยก้อนอย่างเงี้ยเนี่ยเอาไปทำไมอ่ะ นะก็อย่างนั้นล่ะ <laughs> ไปทำทางก็ไม่ได้นะครับนะ เนี่ยใหญ่ไปไม่เอา ไหม หินก้อนมันใหญ่ครับเขาไม่เอา แมสก็ไม่ได้ถอดเลยเดี๋ยวถอดก่อน ถอดแล้วนะนี่ <laughs> เปียกโชกเลย นะเพิ่งเดินทางมาถึงครับ ได้ยินเสียงมุกกี้ก็เลยตามมา คันนี้รถใคร รถใครวะ คุ้นๆเลย คันสีฟ้าหรือเปล่าน่าจะใช่ครับ รถพี่เจนะน่าจะใช่ น่าจะจ้างคนขับครับ ไป เดี๋ยวรอรถคันนู้นเข้ามาก่อนโหร้อนมากเลย นี่ขนาดแดดไม่ออกนะยังร้อนเลย น้ำนี่ที่แรกขุดจะใช้มั้ง แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ครับมันมันมันเหม็นน้ำมันเหม็น นะ ล้วงใกล้ขาอีกโอ้ย นี่เราเอาน้องแดงออกออกงานหน่อย นี่ก็ฮีโน่ครับ ฮีโน่ล้วนๆเนาะ มีล็อกกี้หลุดมาคัน ไม่ท่อขาดตรง ไอ้ส่วนกัสซีอะ ท่อออกยังไงคันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ครับ จวดจัดย่านบ้านดงนะ นี่นี่น่าจะสองร้อยสิบหรือเปล่าอันนี้ ไปเดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไหม เดี๋ยวเราดูมุมนี้ดีกว่า นี่ฮีโน่มันนี่กระจ่างครับ เจ้าของเดียวกับคันสีม่วงแหละ มันนี่กระจ่างคันสีม่วงวันนี้ก็มา สวนทางผมเมื่อกี้นี่เอง ทางโหปิ้นแล้วนะเดี๋ยวพาไปดูตรงทาง แล้วกันไป ทางนี้ไม่มีจมครับเพราะข้างล่างนี่เป็น ลูกรังครับ ปิ้นแค่หน้าดินเท่านั้นเนี่ย แต่ก็เนี่ย เหยียบนี่ก็ปิ้นนะเนี่ยเห็นไหม ปิ้นอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าจะติดไหม นี่หินนี้ดันเข้ามาทั้งนั้นนะฮะนี่ ดันมากองกองกองไว้ครับหินทั้งนั้นครับ ทำเป็นคันบ่อครับตรงนี้เอาหินมาทำคันบ่อไว้ นี่ก็ทางก็โหดโหดอยู่ สงสารแหนบมากเลย นี่น่าจะยกล่องเอาไว้หรือเปล่าปลูกมันสำปะหลังมั้งหรือว่าปลูกอะไรยกล่องเอาไว้ เช้าแมคโครเข้ามาก็ทำทางมาเลยนะ ทางโหดครับ นู่นแมคโครอยู่ข้างในนะ เดี๋ยวรอดูรถออกมาเดี๋ยวกันรถนี่วิ่งไกลครับ เพราะว่ายังไม่มาเลยนี่รถวิ่งสี่คันยังไม่ชนรอบเลยนะ ยังไม่ชนเที่ยวเลย รถไม่ชนกันครับวิ่งอย่างนี้ มาถึงก็ตักใส่เลย แต่ถือว่างานไม่ค่อยเดินนะอย่างนี้นะ รถเยอะนี่งานก็จะเร็ว ถามว่าเสร็จไวไหมสี่คันนี่ก็ถ้างานมันไม่เยอะนี่ก็เสร็จไวนะ แต่ถ้าว่า รถติดรถอะไรเงี้ยช้าเพราะว่ารถวิ่งน้อย เดี๋ยวมันก็ดีอย่างคือมาไม่ชนเที่ยวไงมาปุ๊บก็ได้ดินปั๊บครับ นะ แต่รถหลายคันนี้มาก็ยังไม่ได้ดินหรอกรอนานไปออกตัวมาแล้วกับน่าจะ สองร้อยสิบ คันนี้หัวใหญ่ เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวเดินตามเลยแล้วกัน มันนี่กระจ่างซื้อมาใหม่ครับคันนี้ <coughs> ทางนี้ก็เริ่มปิ้นๆแล้วล่ะ ต้องปีนครับ สบายสบาย นะครับ บางคนของช้างเป็นอย่างเงี้ยนะ ท่ออย่างเงี้ย น่าจะท่อขาด ไป ทางรถไถไม่เข้ามาดันเลย ยับหมดแล้วทาง สงสารแหนบ สบายสบาย ทาง จะไม่สบายก็เนี่ยมันเป็นหลุมเป็นขรุขระหมดนะ ทาง เหยียบไป ไปสบายแล้วงานนี้ นะเดี๋ยวรอรถเข้ามาในบ่อ เอาไปไม่หกล้อ ฮะอัดเองเหรอ ไม่ไม่มีลูกน้องเหรอ
เป็นลูกน้องเลย
เป็น
เป็นเจ้าของรถ
เอาเป็นลูกน้องเขาเหรอ มันนี่กระจ่าง คันนี้นี่คันแรกครับแล้วก็คันเมื่อกี้ที่ออกไปนี่คันที่สองของเขาของมันนี่กระจ่าง นี่นี่เหมือนจะเป็นรถ กระบะนี่เหมือนจะเป็นกระบะห้างเลย นะ กระบะสามมิตร ไปถอยมา เดี๋ยวจบกับคันนี้แหละครับ เดี๋ยวไปรอดูตอนออกตัวเลยแล้วกัน ล็อกกี้ก็มาแล้วนะ เข้ามาพอดีได้ยินเสียงเจ็ดคันนี้นี่ ร้อยเก้าสิบห้าหรือเปล่าล็อกกี้คันนี้นะหรือร้อยเจ็ดห้า